ตาต้าตีตี้ โตโต้ ตาต้าไดโนอ่อนหวาน ตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้าตีตี้ โตโต้ ไดโนมหัศจรรย์
ตอนแมวทะลุมิติ
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ
สวัสดีโดดี้หนีอะไรมาเหรอ
ฉันเจอตัวอะไรไม่รู้สองตัวท่าทางไม่น่าไว้ใจ
เจอที่ไหนเหรอโดดี้
นั่นไงเดินมาโน่นแล้ว
อ้าวนั่นเจ้าสีเทาสีส้มนี่เข้ามาไดโนแลนด์ได้ยังไงเนี่ย
ต้องแอบเข้าต้นไม้ทะลุมิติมาแน่เลย
เดี๋ยวนะตาต้าติตี้โตโต้รู้จักเจ้าตัวประหลาดสองตัวนั้นด้วยเหรอ
รู้จักเจ้าสองตัวนั่นไม่ใช่ตัวประหลาดหรอกแต่เป็นแมวนะ
แมวคืออะไรเหรอ
แมวนั้นเป็นสัตว์ป่า แมวเป็นสัตว์นักล่า แมวปราดเปรียวนักหนา แมวปีนป่ายได้ไว แมวถูกนำมาเลี้ยงกลายมาเป็นแมวบ้าน เล่นสนุกสนานแมวเลี้ยงลูกด้วยนม
แมวเป็นสัตว์นักล่าด้วยเหรอดีนะที่ฉันหนีทัน
แมวสองตัวนี้ไม่กินโดดี้หรอก สวัสดีสีเทาสีส้มรู้ไหมว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
เราอยู่ในไดโนแลนด์ที่พวกนายอาศัยอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วสีเทาสีส้มรู้ไหมว่าไดโนแลนด์มีไดโนเสาร์นักล่าอาศัยอยู่
ไหนล่ะไดโนเสาร์นักล่าไม่เห็นมีสักตัวเห็นแต่ปลาตัวอ้วนกลม
หยุดนะเจ้าแมวฉันชื่อโดดี้ไม่ใช่ปลาอ้วนกลม
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะโดดี้
ไดโนนักล่าบินมาแล้วหาที่หลบเร็ว มันโฉบเข้ามาแล้ว
ดูเจ้านักล่าสิเหมือนนกยักษ์เลยใช่ท่าทางจะดุมากด้วยดีนะที่เรามาหลบบนนี้
สีเทาสีส้มระวัง
แมวช่วยด้วยแมว
ต้องไปช่วยสีเทาสีส้มอึ๊บ
ฮ่า นักล่าพาพี่โตโต้ไปแล้วทำไงดี
เราต้องใช้ยานถึงจะช่วยพี่โตโต้กับสีเทาสีส้มได้ไปเร็ว เอาละตามเจ้านักล่าไปเลย
เยี่ยมมากตีตี้
แล้วจะช่วยพี่โตโต้กับแมวยังไงดีล่ะพี่ตีตี้
ต้องยิงเจ้านักล่า นี่แน่ ต้องเข้าไปรับพี่โตโต้กับสีเทาสีส้ม
เย้ ได้ตัวครบแล้ว
เจ้านักล่าจี้เข้ามาแล้วตีตี้
ข้างหน้าเป็นถ้ำทะลุมิติ เราหนีเข้าไปในถ้ำแล้วกัน
เอาเลย จะได้ส่งสีเทาสีส้มกลับไปทาวแลนด์ด้วย
โอ้ย เจ้านักล่าตัวแสบ
ตีตี้กดปุ่มพ่นควันพรางตัวสิ
จริงด้วย ขอบใจนะพี่โตโต้ กลับไปทาวแลนด์แล้วห้ามแอบเข้ามาอีก เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว เราไม่แอบเข้าไดโนแลนด์อีกแล้ว เพราะมีแต่สัตว์ดุร้าย
ไม่มีนักล่าแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า
ก่อนจะไปเที่ยวที่ไหนน้องๆก็ต้องศึกษาว่ามีอันตรายหรือเปล่าจะได้เที่ยวอย่างมีความสุขและปลอดภัย